ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด จนถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้ศึกษาและสะสมนะครับ คือเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ นำพระมาให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ที่ได้ก่อนศึกษาและสะสมนะครับ เพื่อที่ที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทางบ้านนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ สร้างครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ในสมัยพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนหลวงปู่ทวดที่นิยมเล่นหากันสูงนะครับ คือประมาณหลักแสนต้นถึงหลักล้านนะครับ บางเนื้อนะครับ เมื่ออาจารย์ทิมมรณภาพลงมานะครับ มาถึงยุคอาจารย์นองนะครับ เป็นผู้ที่ ปลุกเสกหลวงปู่ทวดรุ่นต่อๆมานะครับ ท่านได้สร้างเหรียญที่ลึกเหรียญหนึ่งนะครับ คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของท่านนะครับ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ในวาระที่ท่านได้รับสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ จากสัญญาบัตรชั้นโทนะครับ เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกนะครับ คือพระครูธรรมกิจโกศลนะครับ สำหรับเหรียญเลื่อนนะครับ เป็นเหรียญที่ผู้คนนิยมใฝ่หานะครับ ด้วยชื่อที่เป็นมงคลนามนะครับ และเป็นสิริมงคลกับผู้ครอบครองนะครับ ครับ สมกับเป็นเหรียญเลื่อนคือเลื่อนสมศักดิ์นะครับ ทั้งข้าราชการทั้งพ่อค้านะครับ จะนิยมชมชอบพกพาเหรียญนี้นะครับ แต่เหรียญของพ่อท่านนองนะครับ ก็เป็นเหรียญเลื่อนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ศึกษาและสะสมนะครับ ราคาพอจับต้องได้นะครับ คือราคายังไม่สูงถึงหลักแสนเหมือนกับเหรียญเลื่อน สมัยพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ สำหรับเหรียญเลื่อนอาจารย์นองนี่ครับ สร้างเมื่อปีสามแปดนะครับ สร้างด้วยกันสี่เนื้อนะครับ คือมีเนื้อทองคำนะครับจำนวนสร้างทั้งหมดสามสิบเก้าองค์นะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับสามสิบเก้าองค์นะครับ เนื้อนวะ ก็สามสิบเก้าองค์นะครับ ส่วนเป็นเนื้อทองแดงสร้างทั้งหมด สองพันห้า สองหมื่นห้าพัน องค์นะครับ สำหรับที่ผมมาให้ชมท่านวันนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ครับ นี่ครับเหรียญเลื่อนนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามบล็อกนะครับครับ คือบล็อกทองคำนะครับ และบล็อกไข่ปลาล่าง และไข่ปลาข้างนะครับ ครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ จะมีต่อโค้ดตัวหนังสือนะครับคำว่าหลวงปู่ทวดทวดนะครับ ใต้ ฐานนะครับครับ ผิวพระนะครับ ผิวพระเหรียญเลื่อนนี้ครับ จะผิวแห้งสนิทครับ ลมดำแห้งสนิทนะครับ ครับ เส้นสังคตินะครับไม่ว่าเส้น คมชัดทุกส่วนนะครับ ครับ เม็ดตาขององค์หลวงปู่ทวดจะชัดเจนนะครับ ครับ ครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ จุดสังเกตนะครับ นะครับ เม็ดตาของทวดเห็นชัดเจนนะครับครับ ทุกส่วนนะครับเห็นชัดครับถ้าของเก๊นะครับ จะเป็นพระถอดพิมพ์นะครับจะไม่ชัดเจนนะครับครับสังคติสังอะไรนะครับ จะเห็นคมชัดหมดนะครับและที่สำคัญนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับคือเล็บแม่มือ ทั้งสองข้างนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับถ้าของเก๊จะมองไม่เห็นครับจะเป็นพระฉีดนะครับนี่ครับ รอยนิ้วมือนะครับเห็นทั้งสองข้างเลยนะครับครับ ผิวพระจะแห้งสนิทครับองค์นี้ในสภาพเดิมๆนะครับพระไม่ได้ใช้ผ่านการใช้นะครับลมดำแห้งสนิทนะครับถ้าของเก๊จะเป็นเนื้อมันวาวนะครับ เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับที่ผู้คนใฝ่หานะครับแล้วของปลอมมีเยอะมากเลยนะครับข้างหลังนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับจะเขียนคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับตัวหนังสือจะคมชัดนะครับถ้าของเก๊จะเป็นพระถอดพิมพ์นะครับตัวหนังสือจะเบลอนะครับและด้านขวามือนะครับจะมีการตอกโค้ดนะครับ ตัวนะนะครับแบบชัดเจนครับคือตอกทีละตัวนะครับครับของเก๊จะเป็นตอกเป็นฉีดนะครับจะเบอร์ตื้นนะครับ และเม็ดตาของพ่อท่านนองนะครับจะเห็นคมชัดทุกส่วนนะครับพวกคิ้ว เม็ดตานะครับเห็นชัดเจนนะครับนี่คือเหรียญหลักอีกรุ่นหนึ่งของเหรียญชุดเหรียญอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับครับข้างล่างนะครับจะเขียนคำว่าพระครูธรรมกิจโกศลวัดทรายขาวนะครับครับหรือพ่อท่านนองนะครับ เป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ส่วนราคาเล่นหานะครับเนื้อทองแดงสภาพนี้ครับหลักหมื่นต้นๆนะครับเป็นเหรียญที่คนใฝ่หานะครับ ครับของปลอมมีเยอะมากครับให้จุดสังเกตนะครับ รอยตัดความคมชัดของเหรียญนะครับและผิวของเหรียญต้องแห้งสนิทนะครับถ้าของเก๊จะเป็นพระวาวๆนะครับเนื้อจะไม่แห้งนะครับ เหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งของอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณโดดเด่น ในด้านเลื่อนการเลื่อนงานนะครับผู้คนใฝ่หานะครับอยากมีไว้เป็นเจ้าของนะครับถือว่า เป็นเหรียญรุ่นสำคัญอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ศึกษาและเก็บสะสมนะครับแต่ก่อนที่เราจะควักเงินจ่ายตังค์นะครับในการเช่าหานะครับเราต้องสังเกตจุดจ่ายตังค์ที่ผมบอกนะครับคือด้านหน้านะครับเล็บมือหลวงปู่ทวดนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ ครับ ทั้งสองข้างนะครับจะเห็นรอยเล็บ นะครับ นี่ครับจะเห็นเป็นรอยบากชัดเจนนะครับถ้าของเก๊จะเป็นพระฉีดนะครับจะไม่มีรอย เล็บนะครับสองสองข้างมองให้เห็นนะครับและผิวพระต้องแห้งสนิทนะครับจะไม่มันวาวนะครับตามอายุ ครับของเหรียญนะครับครับรมดำนะครับจะแห้งสนิทนะครับ ครับถ้ามีโอกาสนะครับท่านผู้ชมเก็บหาได้เลยนะครับเหรียญเลื่อนเหรียญนี้นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลักที่มีราคาแพงนะครับเดี๋ยวนี้เราพอจับต้องได้นะครับครับจุดเม็ดไข่ปลานะครับต้องคมชัดทุกจุดนะครับจะไม่ล้มนะครับถ้าของแท้นะครับครับจุดไข่ปลานะครับ ครับรอบเหรียญนะครับจะมีความคมชัดนะครับเป็นเม็ดกลมทุกเม็ดเลยนะครับถ้าของเก๊จะล้มนะครับ จุดสังเกตสภาพพระเหรียญนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเหรียญเลื่อนสมศักดิ์อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ครับปีสามแปดนะครับผมก็ขอจบเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ